Enemy slain. Ally slain. You are dominating. Ally slain. Ally slain.
เรื่อง
You are legendary.
ไม่คือรู้อยู่แล้วแหละแต่มันไม่ทันแล้วไง ไม่มีแฟลชด้วย
You are godlike.
เอ อ อากาลิบวกไม่ได้เอ้ยอากาลิไออา
Lady Luck is smiling.
ลองเล่นนี้ดีกว่า ไม่เล่นปืน เล่นเป็นอันนี้เลย เนี่ย นาชออะลองดูไม่เคยเล่น test หน่อย
You are on the mirrored side of the map. The lanes are swapped. Welcome to Wildrift.
Always on the run.
เอาจริงนะตั้งแต่เล่น Wildrift มาไม่เคยเห็นใครออกนาชอเลยเว้ย ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
Minions have spawned.
เออลองสักหน่อยปะ
ไปไหนแล้ววะอาลีไม่โผล่เลยอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ หลุดมั้ง
วนรอมันอยู่นะ
อาจจะหลุด
Danger.
นี่ไงไม่ต้องวนรอแล้วมั้งอะไรอ่ะ เห็นไหมเห็นเพื่อนไหม
อ่ะ เวรละ กูอยู่ในเลสเลยดิ ก่อนจะเกิดแล้ว มีมังกรต่อดีป่ะ
All in the card.
The dragon has the dragon. Bottom turret is under attack. On my way.
แต่ไม่มีไอ้นี่วะ ทำไม
ลีซินน่าจะมาแย่ง
Charmed, I'm sure.
First blood.
เออ
Enemy slain. Your team has slain the dragon. Top turret is under attack.
ได้ไหม ติดแล้ว
สักทีดิ มีอันติปะ
มี
เอาแม่ง
ไม่มี 8 วิ8 วิเออ
เอา
Ally slain.
8 วิ แต่ก็ ต้องเข้าแล้วอ่ะ
Enemy double kill. Ally engage.
หลอกเพื่อนเหรอ
Engage.
8 วิก็บอกไม่มีไม่ได้บอกว่ามีบอกไม่มีเออ
อ๋อ
Middle turret is under attack.
เออได้อยู่
Retreat. Have slain an enemy. Retreat. Retreat down.
แตก
Double kill. Retreat.
เยอะจริง
Enemy slain.
ขโมยฟ้าละ
Baron Nashor has spawned. Ally slain.
ได้แค่นั้นแหละ ชีวิตนักสู้ <laughs>
Deal.
Danger.
ล่างหายอ่ะ
Nobody touches
Retreat. The dragon has spawned.
ลีซินมิกมินติปะ
มี
I never bluff.
เพื่อนเอางี้เลยวะ
Ally slain.
อ้าว
โอ้โหสามตัว เนี่ยนะ
Middle turret is under attack.
กูโดนแล้ว ไง
Top turret is under attack.
เออ
กูโดนแล้วมึงจะให้กูทำไงล่ะ
แล้ว กูเปิดแบบทำไมก็ไม่รู้เมื่อกี้วาร์ปแบบโคตรใกล้เลยอยู่โคตรใกล้กูเลย
เออกูคือ
You are unstoppable.
กู รู้อยู่แล้วว่าลีซินอยู่
Top turret is under attack.
ตรงนี้แต่กูไม่รู้ว่าอีกสองตัวมันจะอยู่แถวนี้ด้วย แค่นั้นเองแล้วกูโดนเปิดไปแล้วยังไงกูต้องใส่
Enemy slain.
ไม่เป็นไร
Enemy slain. Ally slain. You are dominating. Enemy slain.
Pick a card.
โอ้โหเยอะเกินเยอะเกิน
One of a kind.
Retreat.
เอา
Ally slain.
เอาจริงๆเหรอมิกไม่ควรนะ
มา
ถ่ายเถอะ
Retreat.
มันห้า
I reckon.
Danger.
All or nothing.
กลางโดนแล้วมึงอะ โดนแล้วเพื่อน
Enemy turret destroyed. Retreat. Killing spree.
I'm one of a kind.
มีใครเลือดน้อยปะ
โอ้โห
Middle turret is under attack.
เอ้า มีชีวิต
Retreat. Bottom turret is under attack. Retreat.
Let's raise the stakes. Charmed, I'm sure.
โอ้โห แล้วเป็นอะไรกับตรงนี้วะเนี่ยต้องมีวอร์ดตลอดเวลา
Pick a card.
ที่เดิมแหละกูเดินมา3 ปีแม่งมีตลอดเวลา
Retreat.
โอ้โหเพื่อน ก็
Ally
โอ้โห
ไม่รู้
slain.
มีเกาะ
สินะอืม
ไม่คือรู้อยู่แล้วแหละแต่มันไม่ทันแล้วไง ไม่มีแฟลชด้วย
You are godlike.
เอ อ อากาลิบวกไม่ได้เอ้ยอากาลิไออาริมันติดแล้ว เวลากดเท่ากัน
The dragon has spawned. On my way. On my way.
All the card. Pick a card. Nobody touches me.
Your team has slain the dragon. Ally slain. Ally slain.
เรื่อง
You are legendary.
ถามจริงๆ
ไม่ได้
Double kill. You are legendary.
พยายามต่อยทีม แต่
On my way.
ใช่เหรอวะบอลลอนสดสดแบบ <laughs> อ่ะเอาก็เอา
An ally has reconnected.
โหพี่หลุดด้วย เมทพอไหมมิก
พอปะล่ะ
เออ
มึงดูดิ
ได้อยู่
Your team has slain Baron Nashor.
พอปะล่ะเพื่อน กูเป็นไฮเบส
Bottom turret is under enemy slain.
อ๋อ
You are legendary.
เออ
Enemy slain.
เกิดนั่นแหละหายหมด
Bottom turret is under attack. Double kill.
สวย
You are legendary.
อืม
Enemy turret destroyed. Bottom turret is under enemy turret destroyed.
โอ
You are legendary.
เค <laughs>
ไฮบริด
ว้
Victory!
เออว่ะดีแล้วไอ้เหี้ย
า
ถ้าไม่ใช่ไฮบริดก็ตึงอยู่นะเนี่ย
บาลอนแป๊บเดียวอ่ะ
เออ กูนี่แบบไม่เคยอยู่คนเดียวอะไม่ได้ต่อยแบบดีๆทีอะ